เยอะ ตืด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  ตืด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  ตืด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  เอาล่ะ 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 พักก่อน พักดนตรีก่อน วันนี้ เราก็กลับมากับเกมตามหาน้องแมวหนึ่งร้อยตัวที่แอบซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในภาพ ภาพนี้ ในครั้งที่แล้วนั้น กว่าจะหาได้ในด่านคริสต์มาสตาแทบแตก แต่วันนี้ สิ่งที่ challenge ตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมนั่นก็คือ ไม่มีแว่น แว่นหัก เพราะว่าไปนั่งทับ ไม่ได้มอง <laughs> เอาล่ะ อย่ามัวแต่เสียเวลาพร่ำเพรื่อเรารีบไปหาน้องแมวกันดีกว่า แต่เพลงยังดีเหมือนเดิม แต่นี่คือเพลงในธีมของ ไดโนเสาร์ใช่ปะเนี่ย นี่กับ หนึ่งร้อย Dino Cat นะ น้องแมวนี่คือ อยู่ทุกยุคทุกสมัยที่จริงแล้วก็คือแมวก็คือ เผ่าพันธุ์ของแมลงสาบขนาดย่อมอะไรไปเรื่อย วันนี้เราจะเล่นแบบช้าๆดีกว่าไม่อยากจะคลิกให้เร็วเดี๋ยว จะมองกันไม่ค่อยทันให้แบบทุกคนเออค่อยๆดูค่อยๆอะไรกันไปเราจะอ่ะไปทีละมุมกัน เออน้องแมวนี่ตัวนี้เออเอ้านี่ไม่ใช่ภูเขาเหรอนี่ตัวแมวเหรอ คลิกจ้าคลิกจ้าเออ อืมเฮ้ยแต่แมวแมวครั้งนี้ค่อนข้างจะมี detail แบบ ละเอียดมากเลยเนาะ อืมได้ยินเสียงแมวจนเมื่อกี้ก็หันเหลียวหลังว่าแมวเข้ามาในบ้านหรือเปล่า ย่าไปเรื่อยๆจ้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวนะนี่คือแมว ที่ แปลงปลอมปลอมแปลงมาเป็นหินอุกกาบาต เฮ้ยแต่ตานี้ค่อนข้างเด่นมากเลยเนาะแมว แมวลายไดโนเสาร์ชื่อว่าช็อกไม่ใช่ชื่อว่าชื่อ ชื่อว่าชื่อ ชื่อว่า ชื่อชื่อชื่อว่า อินเฟอร์โนอืมแปลว่าความร้อนแรงของเปลวไฟ ยา น่ารักเนาะ รู้สึกเหมือนคราวนี้จะแบบ detail ดูเป็นแมวแบบแมวแมวเลยอะ เออว่ะ มองแบบ มองแวบๆก็แบบเฮ้ยตัวนี้น่ารักเฮ้ยตัวนี้น่ารัก เออเราจะไปแบบไม่ต้องรีบต้องร้อนกัน นี่น้องแมว น้องแมว แต่เดี๋ยวนะ เราต้องเปลี่ยนเมาส์มันเปลี่ยนเมาส์ได้นี่เราเปลี่ยนเมาส์ให้ให้เออพินสีขาวคนมันจะดูออกไหมนะ อ่ะแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนเมาส์ก่อน เรียบร้อย เปลี่ยนมาเป็นสีแดงมันจะได้ดูง่ายตาสบายตากันหน่อย คนดูจะได้รู้ว่าเออตอนเนี้ยเมาส์มันอยู่ตรงไหน <laughs> หาต่อ มาหากันต่อ เราจะไปกันช้าๆ เรื่อยๆ เออ เจอตรงไหนก็ดูกันเอาไว้ อืม ฟินเสียงเท่ ช้าๆ คือช้าแน่นะ นี่กดไม่ยั้งแล้วตอนนี้ เออ กดไม่ยั้งแล้วตอนนี้ โอ้ น้องเป็นใคร น้องแอบในใบ น้อง น้องอยู่ไหน น้องแอบหลังใบอีกแล้ว น้องหันหลังให้ น้องกำลังจะโดนแดก น้องเป็นทานตะวัน ฮะ คือทั้งอันเลย นี่น้องสายตูด น้องแอบ เนาะ what ไม่ใช่อยู่ ไม่ใช่แบบอยู่ในโพรงแต่อย่างใด แต่คือน้องเลยทั้งตัว นี่แอบมองเธออยู่นะจ๊ะอีกแล้ว อันนี้ตัวยาวเนาะ เออ แมวหรือไส้กรอก เพราะจริงๆแล้วคือแมวเป็นของเหลว เออ ไปอีก ไปอีก เออได้ ดูสิ ดูสายตาที่จ้องมองมาสิ ไรออกเจอตัวข้างๆด้วย อ๋อเจออีกแล้ว อ่ะ ตัวนี้คือโดดเด่นเป็นสง่างาม แอบในพุ่มซุ่มมองเธอ อย่าให้เผลอฉันจะสวบเธอเข้าสักวัน สมบัติสำนวนแม่เจ้า โอ้ตอนนี้มองง่ายง่าย นี่ไงล่ะ ด่านแรกยังไงล่ะ เออ เดี๋ยวนี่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 เห็นมุมตรงนี้ไหมนี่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 มันมีอันนี้แอบอยู่ เออ อย่าแอบเด้อ อย่ามาลักเล็กขโมยน้อย เฮ้ย ตอนนี้ค่อนข้างจะชิ ชิ อ่ะ ไม่อยากพูดคำว่าชิวละ ไม่อยากพูดคำว่าชิวละ เอาจุนนี่ เอาล่ะ นับถอยหลังอ่านชื่อน้องกับสิบตัวสุดท้าย กับน้อง เวมอน วีมอน เดมอน ไม่ใช่ดีมอน เป็นวีมอน เออ น้อง วีมอน น้องวีมอน ไหนดูซิมีตรงไหนอีกบ้าง มีตรงไหนอีกไหม มีใครเห็นหรือเปล่า เห็นหรือยัง ถ้าพูดให้เห็นได้พูดว่า สแวเปอร์ สแวเปอร์ น้องเอ็กโค เสียงสะท้อนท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 อน ได้ยินไหมไม่ไม่ไม่ นี่สะท้อนเองไงนักเลงอะ เอออาจารย์น้องชิล Daddy Chill อะไรคือ Daddy Chill อ๋ออยู่นี่คือนี่คือ โอ้โห น้อง แอสโตร อ่ะน้อง แอสโตร ปะเออ ไหนอยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก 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 เห็นกันหรือยัง พูดว่า สแวเปอร์ สแวบอยู่ไหนวะ Who you are คุณคือใคร ไม่ใช่ Where are you Where are you ในตาต้องมีไหม ไม่มี เฮ้ย เหลือตั้งหกตัวเลยนะเว้ย เราพลาดตัวใดไป เราพลาดตัวไหนไปอ่ะ นานิโกเร อ๋อ นี่ไง นี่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  แอบเนียนซะนะคุณ Waterfall น้ำตกนั่นเองคุณน้ำตก โอ้โห หิวก๋วยเตี๋ยวเลยทีเดียวน้ำตก อ๋อ นี่ไง โอ้โห เกาะ เกาะหัวขนาดนี้น้องโค โคปะ น้องโค โอ้โห เกาะหัวเด่นมาก เหตุใดจึงมอง บ่เห็นเธอ เออ คนดูก็จะบอกกูพูดสแวเปอร์จนปากจะฉีกหูลา ไหนอ่ะ อยู่ไหนอีกสิบตัว อีกสิอ้า ที่ขา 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 ตรงนี้ ตรงนี้กับน้อง เฟน เฟน อ่านว่าอะไร ฟัน เฟน ฟิง เฟน เฟนปะ อีกสามตัวอยู่ไหนเอ่ย ออกมาสิ ดนตรีชิลมาก เอาจริง ดนตรีแบบหลับได้เลยแบบฟังเพลิน แต่คนพูดนี่พูดไม่หยุด เฮ้ย เฮ้ย ยาเดอร์ แอบอยู่ตรงไหนนะ ที่คอเนี่ย อื้อหือ มันน่าจะจุกไหมล่ะ อืม อย่าเพิ่งสแวปเปอร์หาไม่เจออ๋อโอ้โห เป็นงูนี่คืองูอนาคอนดา นี่ โอ้โห กับน้อง กิก้า เออ ผมบอกถึงความใหญ่โตกิก้า กิกะบางนา อันนั้นมันเมกะอะไร อีกตัวหนึ่ง อีกตัวเดียว อีก ตัวเดียว เอ้ย นี่ป้า นี่ป้า นี่ขา ขา ไม่ใช่ อยู่ไหนเอ่ย โผล่ออกมานะ เจ้าน้องแมว อยู่ใน อยู่ในโลกของ ปีศาจมันก็ต้องพลางตัวให้เนียนนะเนาะ เนียนไปนะบางทีอะอยู่ไหน ข้างล่างนี่มีปะเนี่ยสักสักทีไหมล่ะ เดี๋ยว รูปร่างแปลกๆมันนะ เออ อย่าเพิ่งสแวเปอร์หาไม่เจอแป๊บนึง <laughs> สแวเปอร์ อืม เห็นกันไหม เห็นกันไหม เห็นกันหรือยัง เจอกันหรือยัง เอาละ เล่นกับระบบละ มันต้องแอบตามใบไม้เนี่ยสักตัวหนึ่งอะ แบบเนียนๆ แบบตัวอ้วนๆไม่มีลาย มีลายแบบเป็นลายใบไม้ โอ้โห อยู่นี่ นี่หันหลังให้ โอ้โห โคตรเด่นอยู่แล้ว โอ้ย กับน้องฮิส ตัวสุดท้าย อยู่ <gasps> Really? นี่ โอ้โห น้องจูระ จูรา จูรา น่าจะจูราเหมือนจูราเทมเพสเนี่ย ป่าจูรา โอเค ด่านแรกจริงจังปะจ๊ะ ไป ไปกับด่านที่สองกับซีรีส์ใหม่กันต่อ อืม เปลี่ยนธีมเป็นญี่ปุ่น แต่ยูจะเป็นออนเซ็นปะ เออ นี่คือออนเซ็นอะ ญี่ปุ่นออนเซ็นเลยอะ โอ้ แต่จริงๆญี่ปุ่นนี่คลาสสิก โอ้ย เพิ่งบอกเมื่อกี้ว่าเหมือนแมว โอ้โห อันนี้แบบ โอ้โห ดูยาก ปะ เริ่ม เกมเร็ว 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 อย่าให้จับตามอง จับตามองไม่ทันหรอก เพราะนี่มันนินจา มันนินจา one hundred cat มันต้องแบบรวดเร็ว ทันใจ นินจา คลิก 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 คนดูเห็นตรงไหน ดูกันก่อนเลย เกมเร็ว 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 มันต้องแบบนินจากันหน่อย นินจาฮันโตริ ข้างล่างด้วย เอาข้างล่างก่อน อืมนินจาก็พร้อมจะจ้องเล่นคุณ มันพลางตัวอยู่นี่ โอ้โห โอ้โห ตัวนี้ โอ้โห พระเจ้า แล้วมันเป็นลายเส้นแบบเดียวกันจ๋าๆเลยอ่ะ โอ้ลี่ นี่ไง เอายัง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  โอ้โห คือจริงอ่ะ น่าจะมีมุมนี้ด้วยอันนึงแหละ แต่ว่ามองไม่เห็นอยู่ คลิกเยอะเกิน สิบห้าตัว สิบห้าตัว ตึ๊ด ตึง ตึง ตึ๊ด สะพานมันต้องมีนะ สะพานต้องมีนะ เจาะ ตึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึง ตึ๊ดตึง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึง โอ้ ตัวนี้ โอ้โห เนียนไปกับกิ่งก้านใบไม้ นี่ไง มีสองตัวนะ มีสองตัวเลยนะ มามองภาพรวม คนมักจะเจาะไปตรงกลางก่อนเสมอ ดูมุมนี้สิ เดี๋ยวเรามามุมนี้ก่อน ไปทีละมุม ไปทีละมุม ไปช้าๆ ช้าๆ ชัดๆ ค่อยๆ ค่อยๆ หาไป บางทีมันอาจจะนี่แหละ แอบซ่อนเป็นต้นไม้ แอบซ่อนเป็นราก แอบซ่อนเป็นอะไรสักอย่าง พวกนี้มันเหลี่ยม แมวนินจานี่มันเหลี่ยม มันเหลี่ยมใส่ จะตึจะจะจะ ตึ๊ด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  จะจะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตามบ้านตามบ้านเนี่ยนะเนี่ยอีกลองบ้านอะไรพวกเนี้ยดูดูให้ดีดูให้ดี ดูให้ดีบางทีมันแอบจะแอบอยู่ตามซุกตามร่อง ร่องหลอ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  นี่โอ้โห สุดยอดไปเลยคุณพี่ โอ้โหรับบทเป็นปลาท่านหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลืม ลืมอ่านชื่อน้องสิบตัวสุดท้าย เร็วไงรวดเร็วเป็นนินจาเออนินจาเขาแบบไม่ทิ้งชื่อกัน หรือเปล่าอะไร นี่ก็คือข้ออ้างนั่นแหละเออ ลืมอ่าน ตัวที่สามกับน้อง Riposte Ripo Riposte Ripo Riposte อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยอีกสามตัว ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ดนตรีแบบเอกลักษณ์เอกลักษณ์ญี่ปุ่น ตึ๊ด ตึ๊ด โอ้ เด่นเป็นสง่า กับน้อง ชีชชาร์กเชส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 สเลสสแลช อ่านไม่ออก เจเจเย เอ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อืม สะพานนี่ควรสักที โอ้ยเจอก่อนปะเจอก่อนปะตัวเนี้ยตัวเนี้ยเจอก่อนเหรอเจอก่อนเอาไงใครเจอก่อน ไม่รู้ กับน้อง Twilight สมกับเป็นแวมไพร์ ตัวสุดท้ายฮะ ฮะ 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 เดี๋ยว ฮะ ไหนวะ วงตรงนี้เหรอ มีใครเจอหรือยัง ไม่เจอ มีคลิกคลิกอย่างอ๋อโอ้นี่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 โอ้โห กับน้อง Night Chisper ก็สมแล้วนะ กับ Night อือหืออยากเป็นอยากเป็นต้นไม้เลย แต่ว่าเกมนี้เราค่อนข้างจะรวดเร็วนะ เออ ค่อนข้างจะไปไวพอสมควร เอาล่ะ ไปต่อกับด่านสุดท้าย ที่จริงก็คือด่านหนึ่งของอีกซีรีส์หนึ่งนั่นเองยะอือฮึโอ้โห ไม่บอกนี่คิดว่าที่คือเล่นเวอร์ชันแรกสุด <laughs> กับ Hidden Water Cats นี่น่าจะเป็นเวอร์ชันแรกสุดเลยปะ ดูจากการที่เราเล่นมาผ่านๆมา อันนี้ดูแบบ เนี่ย ดูเป็นเวอร์ชันแรกสุดเลยอะ่ะ โอ้แล้วซูมออก ซูมออกไม่ได้ ซูมเอาได้โอ้แล้วคำใบ้เป็นแบบเป็นช็อตต่อช็อตเหรออุ้ยแต่เสียงเสียงต่างกันเยอะเนาะ ถามว่าเป็นแบบจอเล็กๆแบบนี้ข้อเสียคือยังไง ข้อเสียคืออาจจะมองภาพรวมลำบาก แต่แมวค่อนข้างชัดเนาะ แบบลายเส้นของแมวค่อนข้างจะเด่นออกมา แล้วก็รายละเอียดยังไม่ได้ดูมีเยอะ อาจจะเพราะเป็นเวอร์ชันแรกๆหรือเปล่า แต่เสียงแบบโอ้ยน่ารัก เวอร์ชันเอ่อก่อนๆด่านก่อนๆที่เราที่เราผ่านมา เสียงแมวค่อนข้างจะคล้ายกัน อันเนี้ยต่อให้มีคล้ายๆกันแต่ แต่ด้วยแบบเสียงเสียงมันต่างกันในแต่ละอันอะมันเลยดูเหมือนกับ เสียงค่อนข้างจะเป็นแบบเอกลักษณ์ แล้วก็เนี่ยเห็นเห็นเฮียนเมาส์ปะเมาส์เป็นแบบเฉพาะเลยอะเออเมาส์เป็นแบบเมาส์ของเกมเลยอะแต่เด่นมากแมวเด่นเด่น ดูดิแปดสิบสองแล้วว่า นี่แหละส่งมาเป็นซีซั่นแรก คนน่าจะว่าง่ายเกินไปก็เลยอ่ะ เปลี่ยนให้ยากโคตรซะเลย เดี๋ยวนะรอตรงนี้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  เอาเก้าสิบนับถอยหลังสิบแล้วนี่ โอ้โหรวดเร็วมากปะเหมือนได้เล่นเวอร์ชันแรก โอ้ยโอ้ยเนี่ยไม่มีมันมีตรงเนี้ยตัวดึงเนี่ยมันมีตรงเนี้ยตัวดึงตรงเนี้ยตรงเนี้ยยังยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบใช่ไหมหาตัวอื่นก่อนก็ได้ หาตัวอื่นก่อนก็ได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมอ่าน น้องชื่อว่า น้องนานะ น้องโซดา ใช่ปะเนี่ย น้องมิกนิกส์ ตัวดี แล้วก็น้องโคกี้ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่แล้ว ไม่น่าจะได้อ่านชื่อแล้ว ไม่น่าจะได้อ่านชื่อแล้ว อ๋อ นี่เป็นเวอร์ชันแรกก็เลยแบบยังไม่ได้อัปเดตทันความเร็วของคนคลิกใช่ปะ นี่ เออเว้ย พอเล่นอะไรยากๆ พอมาเจออันที่ดูเหมือนง่ายสุดก็ ก็ชิวหายเลย ก็ใจหายเลยว่าชิวเกิน เอาแล้วแล้ว เอาชิวอีกละ เหลืออีกสามตัวฮัลโหล นี่ มีบอกใบอันหนึ่ง <laughs> จะใช้ใบอะไม่หาตัวสุดท้ายอะ อืม คือเราการันตีหนึ่งตัวอยู่ที่มุมด่านอยู่แล้ว เพราะงั้นก็กลายเป็นว่ามันจะเหลือตัวสุดท้าย อืม นี่ เรียบร้อยจ้ะ แม่สมกับเป็นเวอร์ชั่นแรกสุดจริงๆ น้อง ไวโอลิน วิโอลิน ไวโอลิน ไวโอลิน ตัวสุดท้ายออกมาเป็น ฮะ อ๋อ โอ้โห แล้วดูเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบมองยากอยู่นะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โห โคตรคลาสสิก แบบมันเกมยุคแรกๆอ่ะ เสียงประมาณเนี้ย สามนาทีห้าสิบวิเท่านั้น เรียกได้ว่าเลือดเร็ว ทันใจไปเลยทีเดียว โอ้โห พอจะจบไวก็ไวใจหายเลย ด่านไหนที่รู้สึกว่าหายากหรือว่าตาลาย <laughs> กันบ้างไหม ส่วนอันนี้ก็ด่านแรก ยะ เกมแรก น่าจะตาลายสุด เอาล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you later แล้วเจอกัน